วันนี้กะทิอาบน้ำนะคะ กะทิ หันมาหน่อย หันมายิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว ดารา ดาราสุดโปรด วันนี้ไม่หายใจ เอาแม่ทำอะไร
ช่างมัน
วันนี้ไม่หายใจแรงอีกแล้วหรอกะทิฮะ นี่
อืออืออือ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าสลัดสิ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ หนูชื่อกะทิค่ะ หายใจแรงตอนกลางคืนก็กรนแรงด้วย
คือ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 
วะ อยากฟังเสียงกะทิไหม